เดี๋ยวหนูจะเข้าไปเอามะเขืออยู่ เก็บกินแล้ว มะเขือที่เอาเข้าไปเมื่อ มะเขือ ไม่เป็นไรมันมี มีหน่อไม้
อันนี้ชาเขียวหวานน้อยมันมัน
ชาเขียวหวานน้อยมันมัน
เอาเป็นกาแฟหรือเอาเป็น
เดี๋ยวนะ กาแฟกาแฟ
กาแฟเนสเนาะ
เนทเนทครับ
เนสเข้ม
เนทเข้ม
อันนี้ชาเขียวใคร
รวมตรง
สี่ถุงป่ะ
ตอนนี้กาแฟหวานน้อยใส่ถุงผมครับ
กาแฟหวานน้อยใส่ เนสกาแฟหวานน้อยนะลูกนะ
เจาะเลยนะ ร้อยยี่จ้า
ชาเขียว ชาเขียวใส่ถุงหรือแก้ว
ใส่ถุง
ถุงเนาะ
กาแฟได้แล้วจ้า
กาแฟได้แล้วลูก
ของผมเหรอ
จ้า
จ้า
แป๊บนึง เขียน
อะไรดีคะ
ชาดำเย็นหนึ่งถุง
ชาดำเย็นหนึ่งถุงจ้าครู่หนึ่งนะ
นี่ว้าวครับผม มามาครับผมสวัสดีเอฟ
โอ้กาแฟร้อนนะ
ซี นะครับ
จ้า
ก็วันนี้บ่าวนิพนธ์อยู่ที่ร้านเจ๊พรกาแฟสดนะครับกาแฟเย็นนะครับผมกาแฟร้อน ตอนเช้าๆนี้มาเลย ต้องได้กินครับ พิกัดหน้าโครงการบ้านเอื้ออาทรลาดกระบังหนึ่งได้นี่
มีชาเขียว
ชาเขียว
แล้วก็ชาดำใส่ถุง
ครับรอเช้าๆนี้ลูกค้าอย่างเยอะนะทุกคน เจ๊แกชงไม่หยุดเลยนะครับเนี่ย ก่อนจะไปทำงานนะครับต้องแวะต้องแวะ หรือก่อนจะเข้านอนก็ต้องแวะครับผม
<laughs>
ซื้อนมเอ่อนมเย็นก่อน
นี่กาแฟร้อนของพี่เองใช่ไหม
ครับ
จ้า ใส่ถุงเนาะ
แบบร้อนแบบเย็นนะมีหมด อันนี้เอียงก็ครับเนี่ย
อันนี้ชาดำจ้า
ชาดำอ๋อ
ชาดำเย็น มันก็คล้ายๆชามะนาวนั่นแหละแต่ว่าเราไม่ได้ใส่มะนาว
อ๋อ มะนาว
จ้ะ
อ๋อ
ของพี่เขาเด้อ แล้วก็กาแฟร้อน ไม่เอาน้ำตาล
เออใส่ใส่น้ำตาลไปช้อนหนึ่งแล้วกัน ผมซื้อให้คนอื่นไม่เป็นไร
กาแฟร้อนใช่
อ๋อ
กำกับอ่าแฟร้อนนะ
ปกติใช่ไหม
หวานปกติ
เอาหวานปกติ
ปกติ
โอเคโอเค
นะ
อืม
นี่ไม่ต้องใส่นี่ไม่ต้องใส่
คอฟฟี่เมทไม่ใส่
ใช่
เอานมใส่ไหม
นมไม่ใส่
รอบเช้าๆนี่บอกเลยว่า
อ๋อนมไม่ใส่
ทุกคนต้องกินจริง
เอาแค่นี้ใช่ไหม
ใส่ไหมนมนมข้นใส่ไปหน่อยก็ได้นิด
เอา เอาแค่นี้ใช่ไหม
ใส่นมข้นไปหน่อยหนึ่งใช่
เดี๋ยวจะล้างแก้วก่อน
นิดเดียวครับผม อ่าพอพอพอแล้ว
นี่แหละ
ครับ
กาแฟ
เอ่อนิดนึงนิดเดียวพอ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 
กินแล้วเหรอ
เขาบอกกินเหมือนผมอันนี้กลัวเขาจะมันของเรากินอะไรกาแฟดำใช่ป่ะ
กันเที่ยงมากินไหม
อ่า
ใช่ไหม
ต่อด้วยกาแฟเย็นใส่ถุงนะคะ
นี่
ต่อด้วยกาแฟเย็นใส่ถุง กาแฟเย็นใส่ถุง
กาแฟถุงนึงนะคะ
กาแฟเย็นใส่ถุงเนาะ
ลูกค้าลงรถทัวร์มาซื้อเลยเจ๊ ลูกค้าลงรถทัวร์มาซื้อเลย
เอาอะไรดีจ๊ะเอา
นี่ลีนั่นน่ะเห็นมั้
ชาเย็นหวานน้อย
หลังจากที่ ลูกค้าเลิกงานมาต้องแวะร้านเจ๊พรก่อนนะครับซื้อ อ่านมเย็นโอเลี้ยงเข้าไปกินเย็นๆนะครับ
เอาอะไรนะพี่เขาเอาอะไรนะ
ชาเย็น
อากาศมันร้อน
ชาเย็น
นี่เห็นไหม
อะไรพี่ลูก
วันนี้ปังมากครับปังทุกวันนะครับร้านเจ๊ คนเยอะทุกวันช่วงเช้า
ชาเย็นใส่ถุง
หวานปกติเหรอคะ
ประมาณ
เอาหวานน้อย
หวานน้อย
บ่ายบ่ายสองนี่แกก็เก็บร้านแล้วครับพักผ่อน
ชาดำหวานน้อย
ตอนเช้ามาตั้งแต่ตีสี่ กับอีกหนึ่งอาชีพนะครับเนี่ย
จ้า
ไม่เอาน้ำใส่
ได้แล้วค่ะกาแฟ
เอากุญแจติดไปด้วยนะเผื่อหนูไม่อยู่ ฮะ เอาไปเลยเผื่อหนูไม่อยู่
จ้า
นี่เป็นชาไทย
ต่อด้วยชาดำหวานน้อยเนาะ
ชาดำหวานปกติ
โอ้ย
หวาน
ชา
ค่ะ
ปกติหวานปกติครับ
ดำหวานปกติ
ชาดำหวานปกติ
ของพี่ผู้ชายกาแฟใช่ไหมคะ
กาแฟ
จ้า
เนต
สามสิบ
ชาดำแยกน้ำกาแฟหวานน้อย ชาดำแยกน้ำกาแฟหวานน้อยใส่แก้วจากคู่หนึ่งแก้วจ้า
ได้ เจาะไหม
ค้าร้อนแม่ค้าร้อนแล้วแม่ค้า
ฮ้อน แดด
อืม ตัวกาแฟใส่แก้วหวานน้อย
กาแฟเจาะไหมคะ
ด้วยชาดำแยกน้ำ
ชาดำแยกน้ำ
เอาอะไรดีจ๊ะ ได้ โอใส่แยกน้ำก็ใส่ถุงนะ
น้ำใหม่เล็กฟัง
เห็นไหม
โอวัลตินหวานน้อยทั้งสองถุงแต่อันนึงแยกน้ำอัน
ใหม่
แยกน้ำกับมันแยกเออ
นึงไม่แยกน้ำ
โอเค
ครับผม
คะ
ได้แผนกประชาสัมพันธ์ครับ
ใช่ค่ะ
ดังปังแล้วนะเนี่ยร้านเจ๊พรเนี่ย
ตั้งแต่มาถ่ายรูปลูกค้ามาเรื่อยๆเลยเนี่ยไม่
ใช่ครับผมเห็นไหมผม ฝากด้วยนะครับผม
นี่ขอชามะนาว
ใน
หวานน้อยมาก
ในแฟนเพจบ่าวนิพนธ์พากินมาเที่ยวนะครับผม
ใส่แก้วนะคะ เอ้ยไม่แก้วดิถุง เอาเอาถุง
คนกำลังจะดัง
โอวัลตินเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
<laughs> เรียบร้อยเอาครับฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม